เริ่มที่10 ครั้งเลยดีกว่าเราเริ่มทีละ10 ครั้ง180ฉันมีอยู่3363คูปองนะเริ่ม180แล้วกัน ไป อ่ะพ้อง อีก180อีก180นะ ไป พี่ชื่ออะไรชื่อมุกจ้าคนนั้น5 ปองใช่ปะเนี่ย เอาโทเค็นเนาะเอาโทเค็นเนาะไป มาดูกันว่าเราจะหมดที่กี่ปอง โทเค็นมาละ ไปอีก10 ครั้งไป180ไป
3,000ไม่ครบก็ไม่รู้จะพูดไงละ
<laughs> นี่ เฮ้ยอะไรของมึงนะโอเมน180ไป กูอะไรวะ โอ้ย เร็วนะตอนนี้หายไป1,200ทุกคนตอนนี้หายไป1,200แล้วนะไอ้เหี้ย1,200แล้วนะไป180เว้ย ได้200ก็มีด้วยเหรอโอ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ย
มึงใครเนี่ย ใคร ไอ้โอ๊ต
1,200
ไปอีก180ไป60ไป อีก180ไปกูจะเหลือไหมเนี่ย60ไป
ดีใจจะได้
เฮ้ยได้แล้วเอายังตกใจหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยังไงเรา60ไปดิ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวกดทีละหนึ่งดีกว่า ทีละหนึ่งดีกว่า กดทีละหนึ่งดีกว่านะ ไปทีละหนึ่งไป
เหลือกี่ปอนด์แล้วนะคะ
เอฟเฟกต์ด้วย แว่นมานี่
10มันจะจบเลยไหมเนี่ย
แต่ใจพี่มีแค่เธอละ
มาแล้วเว้ย อ้าวแล้วเว้ยแล้วเว้ยอ้าวโอ้พ่อมึงเถอะ โอ้ my god ฮะ อ๋อได้แล้วเหรอได้แล้วเหรออ๋อก็โถดอกก็โถดอก เอาน้องยังไงอะ เป็นไงคะเท่หรือเปล่า โคด้วยของผมแว่นมานี่แว่นมาแว่นมานี่มา
บ้านเรา
เท่าไหร่วะพี่หมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวนะ333363
เดี๋ยวเขาหาว่าเช่า
ลบ 102 เฮ้ยพี่เสียไป2,300
ถ้าหนูจะเล่นบ่อย
2340นะสร้างห้องเล่นเลยพี่ได้แต่พี่ขอเอาเอฟเฟกต์แป๊บนึง
ผมด้วย
เอา180เลย180สุ่มๆไปสุ่มๆขำๆ
นะ
เอฟเฟกต์ด้วยได้เอาเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์ เฮ้ย ปุ่มไม่เอาก็ได้ประหยัด ไม่เอา ตอน5 ปองพี่บอกเลย ดวงมันจะดีไปไหนวะ มา สร้างห้องกันดีกว่าเด็กๆ ไปลุย พี่เล่นยอนพี่เล่นยอน
ไว้ไม่ทัน
อุ้ย อุ้ยสวยป่ะ นี่หน้าโหลดครับน้องเขาสวย เป็นยังไง อือหือ
จอมเวทจุดประสงค์ชัดเจน
<laughs> เปิดป้าล่ะ
ว่าทำไมเงียบสักโหล
จอติคอล
พี่จะโชว์หน้าล็อบบี้ โอ้ย แมปก็ไม่อะไรก็ไม่
หัวจนไอ
หัวต้นไอ
อย่างในเกม ขับบอลตลอดเลย
ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ ตื้อตื้อยิงไปโคนันคุง ปล่อยย้อน <laughs> ปล่อยย้อนแล้ว
ปิดแมปพอ
ปิดแมปแล้วเว้ย นี่ไม่ใช่ย้อน ฉันน่ะคือ โคนันชื่อจริงชื่ออะไรนะ คุโรซาวะโคนันไม่ใช่ไอ้เหี้ยมันชื่ออะไรมันชื่ออะไร
ฮาวาบวาบ
ท่าวับท่าวับ อ่ะ7K โคตรเวอร์ สุดยอดไปเลย
มีคน รีวิวนะ
ซาโตชิไม่ใช่
โคนวยหัวคัน
คุโดชินิจิใช่ฉันน่ะ
ชินอิจิ
คือคุโดชินิจิยังไงเล่า <laughs> ไอพวกหัวขวดทั้งหลาย คุโดพูดงี้เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย เกรงใจโคดันกันหน่อย ไม่ใช่ถูกๆนะ เอ๊ะว่าอะไร เฮ้ยแปลกๆละแปลกๆละแปลกๆละ ไอ้ดูลูกข้างล่างนึกว่าตลาดสด
ต้องสำเนียงด้วย
ยังไง เคโดงาวะ เคโดงาวะ
ต้องเหนอ
อ๋อต้องเหนือ ใช่เลย เจ็ดแก ยิงโดนเขาเบ้าตา ฉันน่ะรู้อยู่แล้วแหละ ว่านายน่ะเป็นคนร้าย <laughs> จับมาเลยเอนโซคุง
เนคูแดจิ
โซไรเนาะ
แสบตาดินะจ๊ะนี่ยังไงล่ะ ถ้ามีป้ายขึ้นมาแล้วแสบตากันไม่รู้จะทำยังไงแล้วไปกันเลย ส่งมา ยังกระป๊อบมันไม่ใช่ผิดตัว ตื้อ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 
ตอนคิวได้จะขึ้นขวาบน
อ๋อเฮ้ยเอโซ่ โอ้ยหนีไป หนีไปสิกูเนี่ยหนีไปสิ ยิงเข้าที่เบ้าตา ขอโทษเลย อ๋อมีท่าซ้ำศพด้วยโอเค ช่วยจะตัดรู้เหมือนกัน ยอนแหลมโธ่อีดู อย่ามาว่ายอนแหลมนี่คือไม่ใช่ยอนนะครับ นี่คือคุโดชินิจิฮะบอมจะแตก แปลกๆซะแล้ว เอามา ตื้อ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 เอ้ยกูฟิกมาทำไมเนี่ย กูยังไหวนะเว้ย คนนั้นได้ยังอยู่ไม่ต้องห่วงคนนั้นแหลมนิดหน่อย <laughs> แหลมเดียวนิดเดียวตายซะเลยแย่จังเลย เฮ้ยเจ็บนี้สวยละ ตื้อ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  <laughs> หาศพที่นิดนึง <laughs> ที่นี่ร่องรอยของการโดนฆ่าฉันเองน่ะไม่รู้ว่าใครฆ่าศพได้ ถอยก็ได้นะ อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ยไปหาใครมา <laughs> ห้ามเข้าใกล้ศพนะครับตรงนี้ตำรวจขออนุญาตตรวจสอบก่อนว่าผู้ตายใครเป็นคนทำ <laughs> นี่ หัวจ้ะ
ฮาซาวะ
ฮันซาวะ ตื้อตื้อตื้อมันบัฟมาปะเนี่ย เฮ้ยอะไรอะไรอะไรโอ้โหเมื่อกี้นึกเอฟเฟกต์
ถ้าจำไม่ผิดอะนะ
คีร่ามา เฮ้ย โอ้ว้าว
ที่มันย้ายมาอยู่เมืองโคอะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่เอ้ย <laughs> เดินแหลมชิบหาย เออได้แลกมาหนึ่ง กูยิงใครอ่ะ นั่นแน่ไอ้กูเห็นนะไอ้เวน ไอ้แถมมึงแย่งกูเหรอ
ถ้าเจ้ามีปัญหากับการพิมพ์คำว่า สั้น
ทำไมถึงมีปัญหาคำว่า
何？
เฮ้ย กูยิงโดนเหรอ อะไรวะ ฮะเดี๋ยว เมื่อกี้โดนเหรอ เมื่อกี้โดนเหรอฮะ ไม่ตั้งใจ เมื่อกี้ไม่ตั้งใจ เมื่อกี้พี่ยิงมั่ว
ใช่โดน
เมื่อกี้ไม่ตั้งใจ เองตกใจใช่ไหมพี่ก็ตกใจเหมือนกัน โดนเฉยเลย จังหวะชุลมุนอีกแล้วเหรอเออแล้วเป็นคนเดิมด้วย
จังหวะชุลมุน 4 6 4 5 4 5 4 3
ไม่ได้ โดนได้ไงวะ อย่าตั้งคำถามอย่าสงสัยโอเคโอเค งงๆนะ อย่างงๆนะ โปปะเนี่ยโอ้ โห โปปะเนี่ยสภาพ ขอย้ายทีม <laughs> เยดู เยดูเยดู เฮ้ย เอาละฮะ